สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนนะคะได้ทาง zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า เรามักจะติดใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องปลีกย่อยกัน อย่าไปสนใจการกระทบกระทั่งและอุปสรรคแต่ให้ยึดเป้าหมายเป็นหลักให้คิดว่าทำอย่างไรงานจึงจะสำเร็จลุยงานอย่างเดียวให้ทุ่มชีวิตจิตใจเหมือนรุ่นแรกๆที่สร้างวัดแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น ค่ะคุณผู้ชมคะและมาพบกับข่าวแรกของวันนี้ค่ะเป็นข่าวของทางสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกได้เป็นประธานในพิธีทรงตั้งเปรียญธรรม3ประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกภาค 8 และภาค 10 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกกรรมการมหาเถรสมาคมปฏิบัติหน้าที่แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีทรงตั้งเปรียญธรรม3ประโยคและมอบประกาศนียบัตรประโยค 1-2 แก่พระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออกภาค 8 และภาค 10 ประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวนทั้งสิ้น 340 รูป ณ วัดมัชฌิมาวาส ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ภายในงานมีพระเถรานุเถระเจ้าคณะผู้ปกครองในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ภาค 8 และภาค 10 ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ในการนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์ได้ให้โอวาทแก่พระภิกษุสามเณรที่สอบได้โดยมีใจความส่วนหนึ่งว่า ในพระนามของเจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งกับพระภิกษุสามเณรในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 8 และภาค 10 ที่ได้มีวิริยะอุตสาหะพยายามตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีจนสามารถสอบผ่านและได้รับพระราชทานประกาศนียบัตรพัดยศเปรียญธรรม3ประโยคและได้รับวุฒิบัตรประโยค 1-2 ณ โอกาสมงคลนี้ถือว่าเป็นเกียรติประวัติแก่ตัวภิกษุสามเณรทุกรูปเองแก่สำนักเรียนแก่วงตระกูลของภิกษุสามเณรทุกๆรูปที่ได้รับพระราชทานอีกด้วย ทั้งเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ควรค่าแก่การเทิดทูนควรแก่การภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและขอให้พระภิกษุสามเณรทุกรูปอย่าได้ละความเพียรพยายามลงไว้เพียงเท่านี้ก็ควรจะได้ภาคเพียรพยายามศึกษาเล่าเรียนในชั้นที่สูงๆยิ่งๆขึ้นไปเพื่อทำหน้าที่ความเป็นศาสนทายาทที่ดีและเพื่อความเจริญมั่นคงวัฒนาสถาพรแก่วัดวาอารามคณะสงฆ์และพระศาสนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
ตุ ปรเมนทมหารา
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวต่อมาค่ะเป็นข่าวของทางชมรมสมาธิและศีลธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะได้จัดกิจกรรมตักบาตรต้อนรับน้องใหม่กัลปพฤกษ์ช่อที่ 61 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะณ อาคารพละศึกษาสนามกีฬากลาง 50 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น ชมรมสมาธิและศีลธรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมตักบาตรต้อนรับน้องใหม่กัลปพฤกษ์ช่อที่ 61 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งมีคณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาร่วมทำบุญตักบาตรในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระโสพลพัฒนบัณฑิต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เจ้าอาวาสวัดธาตุพระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากดร.ปิยณัฐสุดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้คณาจารย์และเจ้าหน้าที่ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดตักบาตรในครั้งนี้ เพื่อให้นักศึกษาน้องใหม่ที่ก้าวเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสสั่งสมบุญร่วมกัน เพื่อเป็นก้าวแรกในการเข้ามาศึกษาต่อในสถาบันแห่งนี้ รวมทั้งเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นการเพาะต้นกล้าแห่งความดีงามลงในจิตใจ ซึ่งนักศึกษาน้องใหม่ได้ทำบุญร่วมกันครบทั้งทาน ศีล ภาวนา และยังเป็นสิริมงคลต้อนรับเปิดเทอม รวมถึงเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามจากรุ่นสู่รุ่น สร้างวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนไทย ให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีสืบต่อไปค่ะ
อิ่มบุญมากเลยครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องใหม่นะครับ รั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นในรุ่นนี้นะครับได้ถือว่าเป็นการขอพรก่อนที่จะอยู่ในช่วงของการศึกษาเล่าเรียน ก็ขออวยพร และก็ขออนุโมทนาบุญกับนักศึกษาทุกคนนะครับ ที่เข้ามาร่วมบุญในวันนี้ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนต่อไปตามที่คาดหวังไว้ ตามที่มุ่งหวังไว้ในการทำกิจกรรมร่วมกันในวันนี้ครับ ดีใจนะครับที่เด็กรุ่นใหม่ยังให้ความสำคัญให้ความสนใจกับ การทำบุญกับการเข้าถึงพระพุทธศาสนาของเราครับผมกิจกรรมนี้คงมีตลอดนะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็เป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างเสริมนะครับ นอกจากการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาแล้ว ยังในเรื่องของ พิธีต่างๆนะครับ งานบุญกิจกรรมต่างๆ รวมถึงงานประเพณีต่างๆนะครับ เราก็ส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาให้ได้มีส่วนร่วม และก็พัฒนานักศึกษาในทุกๆมิติทุกๆด้านครับ
วันนี้นะคะเราก็ได้มาทำบุญตักบาตรน้องใหม่ ต้อนรับการระพึกช่อที่ 61 เป็นการทำบุญตักบาตรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจมากๆ ที่วันนี้นะคะ พวกเรานักศึกษาทุกชั้นปีเลย ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาเก่านักศึกษาใหม่ ที่ได้ร่วมกันทำบุญใหญ่วันนี้ ถือได้ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เป็นประโยชน์อย่างมากค่ะสำหรับนักศึกษาทุกชั้นปีเลยนะคะ ที่เราจะได้ร่วมกันถวายทานเป็นบารมีกับตัวเอง แล้วก็เป็นกุศลให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะ อยากให้มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ทุกปีค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็เป็นกุศลอย่างมาก เพื่อน้อมนำใจของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเรามาติดตามข่าวต่อมาค่ะ เป็นข่าวของทางกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามได้นำนักเรียนโรงเรียนวัดเกิดการอุดม เข้ารับชมสื่อภาพยนตร์3มิติเรื่องรักแรกพบหรือ The Lover ค่ะณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ณ ห้องชมสื่อวิดีทัศน์อาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย ให้การสนับสนุนกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม ซึ่งได้นำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดเกิดการอุดม จำนวน 133 คน เข้ารับชมสื่อภาพยนตร์ 3 มิติเรื่อง รักแรกพบหรือ The Lover ตามกำหนดการฝึกอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ประจำปีงบประมาณ 2567 ในการนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสังฆรักษ์อนุรักษ์โสธิโก ได้นำนักเรียนปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ให้ธรรมะแก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนวัดเกิดการอุดม โดยคณะครูและนักเรียนต่างก็ตั้งใจรับฟังธรรมะเป็นอย่างดี เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเจ้าสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตากค่ะได้จัดโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่นักศึกษากศน.ที่อำเภอวังเจ้าค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมอบรมเยาวชนอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเจ้าสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตากได้จัดโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมโดยมีนักศึกษาเข้าอบรมจำนวน 97 คนและคณะครู 6 ท่านซึ่งในส่วนของพิธีเปิดการอบรมนางสาวอรณีประทุมโซครูอาสาสมัครได้กล่าวรายงาน ส่วนนายหานกล้าคณะในรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังเจ้าปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเจ้ากล่าวเปิดงาน และได้รับความเมตตาจากพระสราวุธพระสโรประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดตากเป็นประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนในระหว่างการเข้าร่วมอบรมทั้งยังได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องของศีลห้าผลของการรักษาศีลและโทษของการผิดศีลเพื่อให้นักศึกษาได้ตระหนักถึงภัยในวัฏสงสารรวมถึงการส่งผลของบุญและบาปเรื่องนรกและสวรรค์ จากนั้นพระอาจารย์ประดิษฐ์อัคคจิตโตและคณะวิทยากรได้สอนเรื่องวัฒนธรรมชาวพุทธการลุกนั่งกราบไหว้อย่างถูกวิธีก่อนที่จะได้ให้นักศึกษาร่วมกิจกรรมฐาน5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยได้แก่ 1. ฐานห้องนอน สร้างนิสัยรักบุญกลัวบาป 2. ฐานห้องน้ำ สร้างนิสัยพิจารณาสังขาร 3. ฐานห้องแต่งตัว สร้างนิสัยตัดใจและใฝ่บุญ และ 4. ฐานปัดกวาดเช็ดถู ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเอง รวมทั้งได้เปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น โดยเริ่มจากจุดเล็กๆใกล้ตัว ที่สามารถพัฒนาได้จากชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งนักศึกษาทุกคนค่ะ ต่างตั้งใจรับฟังและปฏิบัติตามอย่างตั้งใจค่ะ สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นักศึกษาทุกคนได้รับความรู้ที่สามารถนำกลับไปปฏิบัติต่อได้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน เช่นการปัดกวาดเช็ดถู รวมทั้งการล้างห้องน้ำ ส่งผลให้เป็นผู้รักความสะอาด มีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา และมีสมาธิ ทำให้เกิดสติในการดำเนินชีวิต อันจะส่งผลที่ดีต่อการเรียนและการส่งเสริมให้เป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยพระพรหมวชิรปัญญาจารย์และคณะค่ะ ได้เดินทางปฏิบัติศาสนกิจณกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรค่ะ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ราชบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง และพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร โดยปรารภเดินทางมาถวายกำลังใจแก่พระราชวิเทศปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดพุทธประทีปประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ในการพัฒนาศาสนกิจ ศาสนธรรม ศาสนบุคคล เพื่อร่วมกันสร้างศรัทธา เจริญศรัทธารวมทั้งการเกื้อกูลแก่พุทธบริษัท สำหรับวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งอยู่ในเมืองวิมเบิลดัน เป็นวัดไทยแห่งแรกที่สร้างขึ้นในสหราชอาณาจักร ในปีพุทธศักราช 2509 ด้วยพระอุโบสถทรงไทย ซึ่งเป็นหลังแรกในทวีปยุโรป ลักษณะเป็นอาคารจตุรมุขแบบกึ่งตรีมุข ตามอย่างศิลปะสถาปัตยกรรมไทย ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีห้องใต้ดินเป็นโถงห้องสมุด และประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งพระอุโบสถนั้นออกแบบโดยนายประเวศ ลิมปะรังสี ศิลปินแห่งชาติปีพุทธศักราช 2532 สาขาทัศนศิลป์ ภายในอุโบสถประกอบด้วยภาพจิตรกรรมฝาผนังจากศิลปินที่มีชื่อเสียงของไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวอังกฤษอย่างกว้างขวางค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและพบกับข่าวต่อมาค่ะเป็นข่าวของทางองค์การพุทธโลกนำโดยพระพรชัยพลวัฒธรรมโมด็อกเตอร์ประธานองค์การพุทธโลกค่ะได้รับเกียรติให้ขึ้นบรรยายพิเศษในการจัดนิทรรศการแสดงพระบรมสารีริกธาตุค่ะซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยพุทธธรรมประเทศมาเลเซียค่ะ โดยงานนิทรรศการแสดงพระบรมสารีริกธาตุนี้ 5 ปีจะมีการจัดงานเพียง1ครั้งเท่านั้นโดยผู้มาร่วมงานเป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนภายในงานผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมการสวดมนต์เป็นภาษาจีนก่อนที่พระพรชัยพลวัฒธรรมโมด็อกเตอร์ประธานองค์การพุทธโลกได้รับเกียรติให้ขึ้นกล่าวบรรยายพิเศษโดยเริ่มที่การกล่าวเปิดงานจากนั้นได้ร่วมกันจุดธูปเทียนบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุพระอรหันต์ทั้งหลายนอกจากนี้ยังได้มีการแนะนำที่มาของพระบรมสารีริกธาตุประวัติพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ที่ได้จัดแสดงขึ้น และภายในงานค่ะยังได้มีการจัดพื้นที่ทำกิจกรรมชาวพุทธเพื่อฝึกสมาธิในแนวทางมหายานเช่นการคัดลอกพระสูตรและการอัดผงธูปให้ตัวอักษรเป็นต้นค่ะ ส่วนในภาคบ่ายได้มีการบรรยายธรรมในหัวข้อพระบรมสารีริกธาตุศรัทธาปาฏิหาริย์โดยพระพรชัยพลวัฒธรรมโมด็อกเตอร์ประธานองค์การพุทธโลกโดยท่านได้กล่าวถึงเรื่องราวของพระบรมสารีริกธาตุตั้งแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานจนถึงการรวมพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดมาที่เดียวกัน จากนั้นผู้เข้าร่วมงานได้จุดประทีปทั้งยังได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุอธิษฐานจิตและทำสมาธิบรรยากาศค่ะก็เป็นไปอย่างสงบแล้วปิดท้ายด้วยการเปิด MV พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่วัดพระธรรมกายได้เคยจัดขึ้นทำให้ผู้ร่วมงานค่ะต่างรู้สึกซาบซึ้งใจ ภาพแห่งความประทับใจได้ส่งต่อจากประเทศไทยถึงมาเลเซียโดยไม่จำกัดเชื้อชาติและนิกายสร้างความสุขทางใจให้กับผู้มาร่วมงานอย่างท่วมท้นค่ะ สำหรับการจัดงานนิทรรศการครั้งนี้ค่ะทำให้ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนและชาวไทยได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้ซาบซึ้งถึงคุณของพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายซึ่งสร้างความปลื้มปิติแผ่ขยายออกไปทั่วโลกค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางด้านของวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่นค่ะโดยได้จัดเป็นประจำทุกวันพุธเพื่อให้ชาวท้องถิ่นที่สนใจการฝึกสมาธิได้มาฝึกสมาธิร่วมกันค่ะ โดยภายในงานเมื่อชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรมแล้ว ก็ได้นั่งล้อมวงเพื่อยืดเส้นผ่อนคลายร่างกาย ก่อนที่จะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน โดยมีกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินและกัลยาณมิตรสราวินอินทกนก ได้กล่าวเชิญชวนให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน ได้แนะนำตัวเอง และพูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่ตนเองรู้สึกขอบคุณ เพื่อทำความรู้จักและสร้างความคุ้นเคยซึ่งกันและกัน จากนั้นกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินอินทกนก ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกัน ส่วนกัลยาณมิตรสราวินอินทกนก ได้เล่าธรรมะในหัวข้อเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท หรืออริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค ให้แก่ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เพื่อเป็นข้อคิดธรรมะสำหรับนำมาปรับกาย ปรับใจให้เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมต่อไป ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ต่างก็ประทับใจและได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดจำนวน 26 ท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานค่ะ ณ วัดพระธรรมกายโตเกียวประเทศญี่ปุ่น คณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญวันอาทิตย์ ด้วยการร่วมกันถวายภัตตาหารหวานคาวอันประณีตแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์ด้วยการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง และยังเป็นการทำนุบำรุงและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในต่างแดน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อร่วมกันสร้างมหาทานบารมี จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้เดินทางไปร่วมกันปล่อยปลาที่ริมแม่น้ำสุมิดะท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างโปรยปลาย ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 บ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 9 อันดับ 6 นครหลวง 12 อันดับ 7 นครหลวง 16 อันดับ 8 นครหลวง 17 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ อันดับ 1 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 2 จังหวัดสกลนคร อันดับ 3 จังหวัดยโสธร อันดับ 4 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับ 5 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 8 จังหวัดลำพูน อันดับ 9 จังหวัดกาฬสินธุ์ และอันดับ 10 จังหวัดลำปางค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด 6,562 ล้านจบ เนื่องในวาระครบรอบ 8 ปี โครงการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ตรงกับวันอาสาฬหบูชาค่ะ วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟ ประจำปีพุทธศักราช 2567 น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่คณะพระภิกษุสามเณร วัดพระธรรมกาย ในวันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 2 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกายค่ะ ขอเชิญชวนเยาวชนชายอายุระหว่าง 9-16 ปีค่ะ สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรโรงเรียนนานาชาติรุ่นที่ 13 โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 7-28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ โดยสมัครได้นะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ สมัครผ่าน LINE ID @tty072 หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-077-6000 ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า อัปปัตโตโนจะอุลลเป เมื่อความสำเร็จยังมาไม่ถึงไม่พึงโอ้อวดสำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ